อยู่ในรถ เอส ยู วี เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Ford EcoSport นะครับ ปี สองพันสิบหก รถปี สองพันสิบหก นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทนะ อ่า สภาพสวยๆเลยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเมตร เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากนะครับ แอร์เย็น เข้าศูนย์ทุกระยะนะ หมดภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยางมิชลินดอกยางเต็มๆเลยนะครับ ยางปี สองสอง ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ รถเป็นตัวสีเงิน รถเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวทำการทำความสะอาดให้นะครับ มาดูสภาพตัวรถจริงๆก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ อ่า อันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะ อืม ให้มาดูตัวรถสดๆร้อนๆเลย การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สีสวยสีมีริ้วรอยบ้าง เดี๋ยวเก็บสองชิ้นกันชนหน้าตรงนี้ให้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ สองจุด อืม สีเงินนะ เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากนะครับ รีวิวแบบกลางแดดเลย อ่า ไม่ดูเม็ดอาร์คอะไรกันนะครับ แน่นปักเนี่ย เดิมแน่นอน เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ การันตีว่าคันนี้ผ่านแน่นอน ภายในเบาะหนังดำแดงแดงนะ รถตัว Ford EcoSport อะครับ ความสูงจะสูงกว่ารถปกติทั่วไปนะครับ หลบแดดนิดนึง เลขไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตรนะ แสนกับแปดพันนะครับ แอร์เย็น ภายในนะครับ เดี๋ยว รถทุกคันของที่เต็นท์ Olan Used Cars นะครับ ก็จะถอดพรมด้านล่างนะครับ ไม่ใช่ว่าพรมปูพื้นนะ พรมติดตัวรถตัวนี้ครับ ถอดแล้วให้เหลือแต่กระดอง แล้วก็ทำความสะอาดให้นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง โอนได้ทั่วไทยแน่นอน เครื่องของ Ford EcoSport นะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายเดิม เครื่องไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวห้องเครื่องทำความสะอาดให้นะครับ เดิมแน่นอน เรามาดูคานเดิมกัน เห็นไหม อันนี้เดิมนะ รอย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดิมแน่นอน ในส่วนของ Ford EcoSport รถคันนี้นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สามพันเก้าร้อย สี่พัน นะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ แล้วก็ราคารถคันนี้เสนอขายอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์จะเป็นอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ จะมีค่าประกัน ค่าจัดค่าโอนนะครับ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด อยู่ตรงถนนกาญจนาครับ ถ้าจะเข้ามาดูรถก็แจ้งล่วงหน้านิดนึง เดี๋ยวเต็มรถไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้เอาไปชง เอาไปทำความสะอาดให้ แล้วก็ไปทำสีให้สองชิ้นนะครับ